เชิญท่านจางหลงครับ
คารวะครับท่านเปา มันเกิดเรื่องใหญ่หยังขึ้น คือได้ข่าวว่ากองสลากเพิ่นมาประกาศอายัดลอตเตอรี่
เรียนครับท่านเปา มีคนเฮ็ดสลากเหี่ยครับ ประมาณ 45 เล่ม เพิ่นก็เลยอายัดไว้
ก็แสดงว่าถ้าผู้ใดเผลอไปซื้อเลขภายใน 45 เล่มนั้น แสดงว่าถ้าถืกเลขก็ขึ้นเงินบ่ได้ ตั๊ว เพิ่นสิอายัดไว้คือเก่า ถ้าเป็นจั่งซี้พี่น้องเพิ่นก็เดือดร้อนตั๊ว แล้วมันเหี่ยอยู่ทางใดล่ะจางหลง
เรียนท่านเปา เหตุเกิดอยู่แถว สภ.วารินชำราบครับ พี่น้องทางอุบลยโสธรอาจถืกผลกระทบครับ
แจ้งเจ้าหน้าที่ไป อุบลบ้านเฮานี่บ่ได้รับผลกระทบง่ายๆดอก เพราะเฮาบ่ได้ซื้อเลขแนวนั้น พวกเฮามักซื้อโต๊ดตั๊ว
อันแม่นเรื่องจริงบ่ครับท่านเปา ที่เขาบอกว่าเขาสิจ่ายเงินเดือนสองงวดนะครับต่อเดือน
เรื่องจ่ายเงินเดือนสองงวดอย่าไปเข้าใจผิด ลางคนคิดว่าสิได้เงินเดือนอีกหนึ่งเท่าตัว มันบ่แม่นเด้
แม่นครับท่านเปา เขาจ่ายเงินเดือนนี่แบ่งเงินเดือนเฮาเป็นสองส่วนครับ
นโยบายนี่มันสิแก้ปัญหาการยืมหนี้สินได้อยู่บ่ กูว่าอีกจักหน่อยก็สิจ่ายเงินรายวันปานเกี่ยวข้าวรับจ้าง
ท่านเปา ท่านเปาคิดว่ามีนโยบายใดที่ต้องเร่งด่วนเฮ็ดมากกว่าการแบ่งเงินเดือนเป็นสองงวดบ่ครับท่านเปา
นโยบายปริญญาตรีเงินเดือน 25,000 น่ะเด้อ คือบ่ฟ้าวเฮ็ดเด้ นโยบายพักหนี้เกษตรกร และที่สำคัญ ควรมีนโยบายพักหนี้ค่าเลข เพราะให้แม่ใหญ่ศรีกับพ่อใหญ่ศักดิ์ได้ลืมตาอ้าปาก
แม่ใหญ่ศรีกับพ่อใหญ่ศักดิ์นี่ซื้อเลขงวดละหลายบาทบ่ท่านเปา
ผิดแล้วท่านกงสุล เขาบ่ได้ใช้คำว่าซื้อ ต้องใช้คำว่าเซ็น มันจั่งสิถูกต้อง
ก็แสดงว่างวดหนึ่งเนี่ยเพิ่นพากันซื้อเลขลอตเตอรี่หลายใบบ่ครับท่านเปา มันจึงเกิดปัญหาหนี้สินขึ้นได้
ผิดแล้วท่านกงสุล เพิ่นบ่ได้ซื้อหลายใบ เพิ่นซื้อใบเดียว แต่ว่ามันมีหลายโตในนั้น เพิ่นก็เลยพากันเป็นหนี้หลายซั่นเด้เดี๋ยวนี้ท่านกงสุล
อันท่านเปาครับ อันซื้อเลขนี่มันผิดกฎหมายบ่ครับ ผมว่ามันสิผิดกฎหมายนะครับท่านเปา
เฮาก็อย่าไปเบิ่งทางลบติล่ะ เฮาเบิ่งทางบวกตั๊ว การซื้อเลขก็ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกอย่างหนึ่ง
ท่านเปาครับ อยากให้ท่านเปาช่วยเตือนให้พี่น้องซื้อเลขแบบถูกกฎหมายครับท่านเปา
มักเสี่ยงดวงก็ให้ซื้อลอตเตอรี่ อย่าพากันไปซื้อเลขใต้ดิน ข้อยบ่เคยซื้อเด้อเลขใต้ดิน
ท่านเปากล้าสาบานให้ฟ้าผ่าตายบ่ครับ ถ้าท่านเปาบ่เคยซื้อ
เล่นมุกตลกซื่อๆก็สิเอากันถึงตายพุ้นบ่ท่านกงสุล อย่าไปจริงจังขนาดนั้น สอนพี่น้องให้ถูกต้อง
ผมสงสัยครับท่านเปา ถ้าสมมุติฟ้าสิผ่าคนซื้อเลขใต้ดินอีหลีนี่ ท่านเปาคิดว่ามันสิเกิดหยังขึ้นครับ
ถ้าแม่นฟ้าผ่าคนที่ซื้อเลขใต้ดินอีหลี แถวอุบล ยโสธร อุดร ขอนแก่น หนองคายนี่ สิบ่เหลือแต่เด็กน้อยอนุบาลซั่นบ่ รณรงค์ให้พี่น้องซื้อเลขแบบถูกกฎหมาย ผู้ใดมุดดินมาอย่าไปซื้อกับมัน